สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพามาชมโกสนนะครับ พันหยาดมณีนะครับ ซึ่งผมจะทำการขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับ โกสนขยายพันธุ์ได้ทั้งการชำนะครับ และก็การตอนกิ่งนะครับ วันนี้ตัวช่วยของการตอนกิ่งก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟันนี้ไว้ใช้ทำอะไรไปดูด้วยกันนะครับ การตอนกิ่งนะครับ เราจะทำการทำแผลนะครับ คือก็คือคว้านกิ่งนะครับ ผมเลือกตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ทำง่ายนะครับ ทำงานง่าย ก็ตัดใบบางส่วนทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการปาดรอบนะครับ ตรงใต้ข้อนะครับของโกสนนะครับ ปาดเป็นจุดแรกก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เป็นจุดที่สองนะครับ ความยาวของการทำแผลไว้ตอนกิ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดกิ่งนะครับ ถ้ากิ่งใหญ่แล้วก็ให้มันยาวหน่อยนะครับ ถ้ากิ่งเล็กเราก็ไม่ต้องเอายาวมากนะครับ กะประมาณได้นะครับ ก็ถ้ากิ่งเท่านี้ก็ประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าจะเอาเป๊ะๆนะครับ เขาจะใช้การวัดเส้นรอบวงนะครับ หาอะไรมาวัดรอบวงนะครับ ว่ารอบวงของเขาเท่าไหร่ แล้วก็เอามาเป็นความยาวในความ เอามาเป็นความยาวของการทำแผลนะครับ เสร็จแล้วก็ขูดเปลือกออกนะครับ แกะเปลือกออกนะครับ แล้วก็ขูดเนื้อเยื่อนะครับ ตรงรอบรอบนะครับ เยื่อเมือกลื่นนะครับ ตรงนี้นี่มันจะเป็นตัวส่งอาหารนะครับ เมื่อเราขูดออกนะครับ จะเป็นการตัดการลำเลียงอาหารขึ้นไปนะครับ ที่จะส่งจากรากนะครับ ขึ้นไปส่วนยอดนะครับ ไปเลี้ยงดู ไอ้ตรงส่วนยอดนี่พอดูดอาหารไม่ได้นะครับ ไม่มีอาหารไปส่งก็จะมีการกระตุ้นให้การเกิดรากออกมานะครับ เกิดรากออกมาตรงนี้นะครับ ลงมานะครับเห็นครับ แล้วก็ขูดนะครับการตอนกิ่งนะครับ ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับ เขาจะทำการกรีดด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ กรีดลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มการออกรากนะครับ แต่โกสนนี่มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็ไม่ถึงกับจำเป็นต้องทำรอยนะครับ เพราะว่ารากเขาจะออกเองได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทาด้วยฮอร์โมนพืชนะครับ บางคนก็ใช้กะปินะครับมาผสมน้ำนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผสมน้ำทานะครับ แต่ผมใช้ฮอร์โมน บี หนึ่ง นะครับ ทาตรงแผลนะครับ ทาแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันน้ำยามันซึมเข้าไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่เลย ใช้ตุ้มตอนกิ่งนะครับ เป็นมะพร้าวเป็นขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำพอหมาดๆนะครับ ใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็เราก็จะ นะครับทำการผ่านะครับ กรีดจากบนลงล่างนะครับ การการตอนกิ่งนะครับควรจะใช้ ด้านป้านของถุงนะครับ ด้านนี้นะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ เวลาแกะ ออกมานะครับเวลาแกะออกมาตอนออกรากนี้ เอาด้านนี้ขึ้นนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรากขาดนะครับ ถ้าเอาด้านนี้ขึ้นนี่ผมเคยทำแล้วเวลาแกะแกะยากนะครับ ด้านนี้ขึ้นนี่ดีกว่านะครับ อ่าขั้นตอนนี้ไม้จิ้มฟันมาแล้วนะครับ ไม้จิ้มฟันเราจะเอา ห่อไปด้วยนะครับ ไม้จิ้มฟันทำหน้าที่อะไร ไม้จิ้มฟันจะเพิ่มความแข็งแรงของลำต้นนะครับ เวลาเราขูดนะครับ ขูดแล้วก็ทำแผลตรงที่จะตอนนะครับ มันจะทำให้ ตรงนี้มันบอบบางนะเพราะว่าเปลือกมันก็บางกับเขาแล้วนะครับ เวลามีอะไรไปชนหรือลม มาแรงๆนะครับบางทีก็หักได้นะครับ เอาไม้จิ้มฟันใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการดามนะครับ ดามลำต้นนะครับ ไม่ให้หักนะครับดามกิ่งไม่ให้หักนะครับ รัดข้างบนหนึ่งที่นะครับ แล้วก็รัดข้างล่างอีกหนึ่งที่นะครับ ถ้ามันได้ ถ้ามันแน่นดีมันจะเวลาจับมันจะขยับไปด้วยครับต้นจะขยับไปด้วยนะครับ ถ้าแน่นดีโอกาสที่รากออกมาแล้วรากจะขาดก็น้อยนะครับ อ่ามาดู นี่ครับ ผู้ช่วยของเรานะครับไม้จิ้มฟัน ก็ได้คำตอบแล้วนะครับไม้จิ้มฟันมาทำอะไรนะครับ ไม้จิ้มฟันก็มาช่วย ดามต้นนั่นเองนะครับไม่ให้ต้นหักจากการชนหรือลมพัดแรงๆนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ